สวัสดีค่ะ คุณครูยศวดี เอิบกมลนะคะกำลังทดลองกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเรื่องการเผาไหม้ ในช่วงนี้เป็นตอน เกี่ยวกับ ลิฟเทียนนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังเตรียมพร้อมที่จะทำการทดลองนะคะ ในหัวข้อเรื่องการเผาไหม้เด็กๆทดลองอะไรคะ
น้ำมีคณิตศาสตร์
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเรื่องอะไรคะ
เผาไหม้
การเผาไหม้ ตอนนี้เป็นหัวข้อตอนลิฟเทียนนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ พร้อมแล้วถือแก้วเลยค่ะ จับแก้วเลยค่ะ ค่ะ ครอบลงไปเลยค่ะ เด็กๆครอบไปเลยค่ะ แล้วก็สังเกตนะคะ สังเกตระยะเวลาการดับของไฟนะคะว่าเทียนใบไหน ไฟ ดับเร็วกว่า เมื่อไฟดับแล้วเกิดอะไรขึ้นมองดูในแก้วของตัวเองค่ะ เมื่อไฟดับแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นสังเกตแล้วสังเกตแล้ว
มีน้ำเข้ามา
มีอะไรคะ
มีน้ำเข้ามา
มีน้ำเข้ามาใน
แก้ว
มีน้ำเข้ามาใน แก้วนะคะ มีน้ำเข้ามาในแก้วนะคะ
แก้วไม่มีน้ำในแก้ว
แก้วไม่มีน้ำในแก้วเหรอคะอ๋อบางแก้วก็มีน้ำขึ้นมาแก้วเล็กมีน้ำขึ้นมาไหมคะ มีแต่ว่า แก้วใหญ่ ไม่มี น้องแก้ม ของกลุ่มอื่นนะคะ มีน้ำขึ้นมาไหมคะ
ดูของครูแต่คุณครู
มีน้ำขึ้นมาไหมคะ
เรื่องของเขาออกซะแล้ว บอกแล้วเราชนะ อุ้ยดูของครูดอก
น้องแก้วกำลังครอบไปแล้วนะคะใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะไม่ถึง วินาทีค่ะ ดับแล้วนะคะเด็กๆสังเกตว่ามีอะไร เพิ่มขึ้นมามีอะไรแปลก ใหม่ขึ้นมานะคะหลังจากที่ไฟดับแล้วเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ไฟดับแล้วเกิดอะไรขึ้น น้ำมันไม่เข้ามาเอาบางคนน้ำมันไม่เข้ามาเหรอคะโอเค
น้ำค้างเข้ามา
ถ้าน้ำไม่เข้ามาทำไงจุดไฟไหม
ไปกัน
อ้าว
เยอะแล้ว ก็ดับแล้ว
จุดไฟใหม่ทดลองใหม่ค่ะเอาครอบใหม่ค่ะ ครอบใหม่ค่ะเอาสังเกตระยะเวลาค่ะ ครอบใหม่เมื่อกี้ตอนครอบเด็กๆ มีอะไรแปลกขึ้นมาบ้างไหม มีน้ำขึ้นมาอันนี้แหละค่ะที่เราเรียกว่า อะไรคะ
การเผาไหม้
การเผาไหม้เราเรียกว่าอะไรคะ
การเผาไหม้
ลิฟอะไรคะ ลิฟเทียนค่ะอ้าวสังเกตค่ะสังเกต ช่วงระยะเวลาแค่1 วินาที พอหลังจากที่ไฟดับแล้วเป็นไงคะ
คุณครูครับน้องครูน้ำยังไม่
หลังจากแล้วไฟดับแล้วเป็นไงคะ เป็นไงคะ
ร้อน
น้ำมันเป็นไงคะแอล
น้ำขึ้นมา
น้ำขึ้นมายังน้องกรณ์ของน้องกรณ์น้ำขึ้นมายังลูก
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วนะคะนี่คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะคะ นี่คือปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นค่ะ นะคะ
น้ำเข้ามา
นาเนียครอบใหม่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
รุ่นเสร็จ
สังเกตค่ะสังเกตค่ะ สังเกตค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า ครอบค่ะ ครอบค่ะ
เอานั่นเนี่ยหมดละ
ใช้เวลาแค่2 วินาทีค่ะ อ้าวมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นคะ
น้ำมันขึ้นมา
น้ำมันขึ้นมานะคะโอเคอ้าวกลุ่มไหนอีกกลุ่มไหนอีกที่มัน มีความ ผิดพลาดขึ้นมาโอเคกลุ่มนี้น้ำขึ้นมาไหมคะแก้วนี้น้ำขึ้นไหมคะ
ไม่
แก้วเล็กแก้วใหญ่ เอาใหม่ค่ะครอบใหม่ค่ะ
ของน้ำมันขึ้นมาแล้ว
ใช้เวลาแค่2 วินาทีน้ำขึ้นมายังคะ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วยังคะ
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว การทดลองตอนนี้เราเรียกว่า อะไรคะ ลิฟ เทียนไข ค่ะก็คือการที่น้ำมันขึ้นมาเปรียบเสมือนคล้ายๆกับ เราขึ้นลิฟต์อะค่ะแบบนั้นเขาเรียกว่าลิฟต์เทียนไขเด็กๆจ๋า เด็กๆกำลังทดลองเรื่องอะไรคะ
นักวิทย์คณิตศาสตร์เรื่องน้อย เรื่องเผาไหม้
การ พูดได้เต็มคำค่ะ การเผาไหม้สนุกไหมคะ ค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวเด็กๆจะต้องมาเขียนใบงานแล้วก็วาดรูปนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ